รายงานผลบั้งไฟบ้านหนองหล่มวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องสมายทำเวลาได้ สามร้อยสามสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ วินาที ผ่านสอสำราญทรัพย์ทำเวลาได้ สามร้อยห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ วินาที ไม่ผ่าน จ้อยเจริญทำเวลาได้ สองร้อยแปดสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบ วินาที ไม่ผ่าน ซุปเปอร์เฮงแปดแปด ทำเวลาได้ สี่ร้อย วินาที ราคาช่างไม่มี สอพิสารทำเวลาได้ สามร้อยเก้าสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ วินาที ผ่าน บั้งไฟยูไนเต็ดทำเวลาได้ สามร้อยเก้าสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ วินาที ผ่าน โด่งบังยุคใหม่ทำเวลาได้ ห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ไม่ผ่าน เทพเปาเปียวทำเวลาได้ สามร้อยแปดสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ วินาที ผ่าน คมเจริญทำเวลาได้ สองร้อยเจ็ดสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบ วินาที ไม่ผ่าน นุ่มกุดชุมทำเวลาได้ สามร้อยแปดสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ผ่าน วุฒิชัยเบิกฟ้าทำเวลาได้ สามร้อยเก้าสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ วินาที ผ่าน สอสว่างทำเวลาได้ สามร้อยหกสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ วินาที ผ่าน เพชรหนองหมีทำเวลาได้ สามร้อยสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบห้า วินาที ไม่ผ่าน หนุ่มทุ่งมั่งทำเวลาได้ สามร้อยหกสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยหกสิบ วินาที เจ้าเทพวานอนทำเวลาได้ สามร้อยหกสิบแปด วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ วินาที ผ่าน เพชรบ้านทุ่งทำเวลาได้ สองร้อยสามสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ไม่ผ่าน อวัชระ ทำเวลาได้ สองร้อย วินาที ราคาช่างเปิดที่ สาม ร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ วินาที ไม่ผ่าน เจ๊อองสั่งลุยทำเวลาได้ สี่ร้อย วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า วินาที ผ่าน ปิยพรทำเวลาได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบห้า วินาที ไม่ผ่าน จอเจริญสุขบวกเสียวุฒิสั่งลุยทำเวลาได้ สามร้อยเก้าสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยหกสิบ วินาที ผ่าน เสือหนุ่มทำเวลาได้ สองร้อยหกสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ไม่ผ่าน ชัยจราจรทำเวลาได้ สี่ร้อยยี่สิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ผ่าน ชัยเมฆาทำเวลาได้ สองร้อยสามสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยแปดสิบห้า วินาที ไม่ผ่าน โพเจริญทำเวลาได้ สามร้อยเก้าสิบ วินาที ราคาช่างไม่มี เพชรพลขวาวทำเวลาได้ สามร้อยยี่สิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสิบห้าถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที เจ้าเทพปากเก้าเก้าทำเวลาได้ สองร้อยแปดสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบ วินาที ไม่ผ่าน น้องไอติมบวกเขยวังหินทำเวลาได้ สองร้อยแปดสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยห้าสิบห้า วินาที ไม่ผ่าน สอแท็กเตอร์ทำเวลาได้ สองร้อยสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ไม่ผ่าน มงคลคนดีบวกตองพาเลททำเวลาได้ สามร้อยแปดสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยหกสิบ วินาที ผ่าน